มาก็เก็บเลยจ้าเก็บเลยสวยๆจ้า สวยเยอะมากเลย โอ้ฟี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  อึ๊บนี่ สวยงาม ยอดสวยๆงามๆเยอะเลย เปิดมาก็เจอกันในดงผักจ้ะ หน้าผักจ้ากินแต่ผักก่อนหน้าผัก หลายแท้หลายว่าเบิดบ่เป็นจ้าตรงนี้ เก็บยังไงก็บ่เบิด หลายเสียเหลือเกิน นี่ อวบคักนะจ้ะ ยอดงามงามใหญ่ใหญ่กินเป็นตา กรอบดี ว้าว วันนี้มีแต่สวยๆเลย สวยเลือกได้เลยวันนี้พุ่นน่ะ อยู่ในป่านี่ล่ะจ้าแม่นเมดละนี่ กินได้เด้อจ้ากินได้ กินมาหลายปีแล้วบ่เป็นหยังจ้าลางคนเพิ่นก็ย่านเนาะจ้าเนาะ บ่เป็นหยังเด้อจ้าผักตั๊กแตนกินได้ พันตา นี่ นี่ อืมอันนี้เด้โอ้อันนี้เพิ่นกูดบ่เอา เลือกสวยเลือกได้ เอาสวยๆเลยจ้ะ เพราะวันนี้นางสวยเหลือเกินเห็นว่าจ้ะ สวยมาก โอ้โหอันนี้เป็นกลุ่มไปเลย คุณน่ะ ตรงนี้เป็นดงเลย แดดซองจ้ะ โอ้ หัก กรอบลาย กรอบลายก็หักเบิด กรอบลายพลอยลาย อืม หลายจ้ะมองนี่ เป็นป่าเพิ่นเลย เป็นดงก็ได้เป็นดงเพิ่นเลย นี่ ก้มลายจ้ะเก็บแอว บ่คายทันกล้องก็จะทรายแน่จ้ะ ก็บ่คือตั้งกล้องเก็บเนาะจ้ะเนาะตั้งกล้องเก็บมันก็จะดูสวยงามจ้ะอันนี้มันเก็บก็ได้ มันตั้งกล้องก็ได้จ้ะ ตั้งกล้องก็ได้ คุณนะ อืม สวยงาม โอ้ยเก็บแอวแห้งดิ ฮะ เก็บแอวแห้ง ทางอยากได้ นี่ อึบ ลงเนินขึ้นเนินลงเนิน เออเออ เออเออ ต้นน้ำ ต้นที่เป็นน้ำนะจะเห็นเพิ่นกินอยู่ลังคน ประเทศอื่น เก็บแอวแห้ง ทางอยากได้ นี่ อึบ ลงเนินขึ้นเนินลงเนิน เออเออ เออเออ ต้นน้ำ ต้นที่เป็นน้ำนะจะเห็นเพิ่นกินอยู่ลังคน ประเทศอื่น นี่ นี่ เต็มถุงอีกละ มือเดียว เต็มกระตา มันก็หลายอยู่จ้ะแต่ว่าขั้นเอาไปหลายกะกินบ่ทันจ้ะ ก็ได้เอาไว้มือหนามาเก็บไม่อีกจ้ะพุ่นน่ะ ยาวไปพุ่นแมนเมื่อจ้ะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เก็บมือเดียวก็เต็มกระตาอีกแล้วจ้ะเพิ่งเนี่ย งามๆทั้งนั้นเลยจ้ะงามงาม กระตาหากินของเราหมานจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามที่แน่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฝรั่งฝั่งโขงจ้า ว่าฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องไปทำอะไรที่ไหนจ้า เก็บผักวันนี้ ได้ถาดหนึ่งจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าสวยๆงามๆ